เครื่อง
อ่าครับ
บีบน้ำมันเมล็ดพืชผักผลไม้นะครับแบบหนึ่งหัวบีบซึ่งตัวเครื่องเนี่ยโครงสร้างภายในก็จะมีชุด ระบบควบคุมนะครับตัวนี้เป็นตู้ระบบควบคุม ว่าเราจะสามารถที่จะตั้ง ตั้งระดับตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถ เข้ามาดูนี้สามารถตั้งระดับ ขั้นตอนการทำงานนะครับก็จะมีบอกไว้เริ่มตั้งแต่เปิดเครื่อง ยกเบรกเกอร์นะครับสองก็คือตั้งค่าหัวเกลียวค่าหัวเกลียวนี้จะมีความสัมพันธ์กันเช่นงา หมุน เกลียวรอบที่ หนึ่งจุดห้า รอบความถี่ที่ใช้งานคือที่ สามสิบ เฮิรตซ์ ถ้าเป็นมะพร้าวหัวเกลียว สองรอบนะครับความถี่อยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็หัวพืช ตัวนี้คือพืชหัวหมุนเกลียวที่สองรอบความถี่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ หลังจากนั้นจึงไปกดปุ่ม เปิดเครื่องนะครับนำวัตถุดิบใส่ ในกรวยรับนะครับแล้วก็จึงกด แล้วก็เมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มหยุดเมื่อเลิกใช้งาน ทีนี้ก็จะมีหมายเหตุเมื่อเราเลิกใช้งานจะต้องถอดล้างเครื่องจักร ครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวทีนี้ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมครับ ทีนี้ต่อไป ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นชุดมอเตอร์นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น เฟืองทดรอบนะครับหรือเกียร์ทดรอบเพื่อให้ speed มันมีแรงกำลังส่วนตัวนี้คือ ตัวนี้คือเป็น กรวยครับสำหรับเท วัตถุดิบสำหรับพืชผักผลไม้ที่เราจะบีบน้ำมันใส่ในนี้ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นระบบชุดหัว หัวบีบน้ำมันน้ำมันก็จะออกมาด้านล่างนะครับอันนี้เป็นตัวเครื่องแล้วก็ อุปกรณ์ประกอบของเครื่องคร่าวๆเดี๋ยวอันดับต่อไปจะมาดูในส่วนของ การบีบนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงแล้วบีบแล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนเครื่องนี้เนี่ยนะครับประสิทธิภาพของการทำงานในการบีบน้ำมัน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณเฉลี่ยประมาณห้าสิบ กว่าลิตรนะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวเนี่ยครับเราจะตั้งที่ ตัวนี้ประมาณสี่สิบ โอเคนะครับ อันนี้เครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้ว ปกติเราใส่เราใส่ฝั่งนู้นใส่ฝั่งนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ ใส่
ใส่ฝั่ง
ใส่ อ่าใส่
ใส่ใส่ย้อน
บ่เท่เด้อ เจ้าเท่แต่ก็บ่เท่ อืมตั้งไว้ซื่อ
ความจริงเขาออกแบบให้ใส่ใส่ฝั่งนี้
ใส่
เนี่ยค่ะ
ไม่ค่อยใส่ก็เลย
ยังจ้ากันดี
เพื่อ
รอแล้วน่ะ อยากมันจะหลอกใช่ไหม
ถ้าถ้าเข้าเครื่องเท มันก็ที่เราทำอะไรแรก ออกมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยอะ แล้วน้ำมันมันก็ไม่ค้าง แต่อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า
ขอขอบคุณ คณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคนิคนครนายก ที่ให้การสนับสนุนและขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาแนะนำวิธีการใช้เครื่องบีบสกัดน้ำมันสกัดเย็น ใช้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามะพร้าวในพื้นที่มีจำนวนมากเราก็เอามาแปรรูปเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอีกด้านหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ